ตามเหี้ยอะไรรู้ไหม
ครับ
ตอนนี้ตำรวจไอ้พวกที่พาเด็กๆพวกนี้มาส่งเนี่ย
ครับ
นะ ฝากถึงนะ ผู้การร้อยเอ็ด ผู้การกาฬสินธุ์นะ ชุดที่จับกลุ่มเด็กพวกนี้เอามาส่งเนี่ยตอนนี้มีการไปข่มขู่ผู้ปกครองเขา
อืม
และมีการเรียกรับเงินและจะเอาเด็กพวกนี้กลับเอง
ครับ
ผู้ปกครองอย่ากลัวพวกมัน
ครับ
ฝากให้ถึงผู้การร้อยเอ็ดผู้การกาฬสินธุ์ด้วย
อืม
เอามาจะมาเอาเขาอีกเพื่อ กันไม่ให้เป็นข่าว
อืม
กูบอกกูไม่ยอม
อืม
ไอ้เฮียไม่ทำเฮียอะไรเงินเดือนก็มีแดก ไอ้สัตว์
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ไอ้เฮียมึงดูสภาพคนดิถ้าโคตรพ่อโคตรแม่มึงเป็นเลี้ยงทำไง
อืม อืม
พี่กบอยอันนี้คือตำรวจอะค่ะไปบอกขู่กับญาติที่เคยมาส่งอะจะเก็บหัวละ5,000อย่าให้คนอื่นบอกเขาจะมารับเองแล้วทีนี้พวกนี้เขาบอกไม่อยากให้ญาติเสียเงินแล้วแล้วเขาหาว่าทหารไม่ยอมปล่อยเดี๋ยวเขากลับมารับเอง
โอ๊ต
กูบอกนะตอนเนี้ยทหารเป็นที่พึ่งของพวกกูและคนป่วยเหล่านี้อยู่
ค่ะ
โหฟังขนลุกเลยอะ
เข้าใจไหมกูหวังพึ่งใครไม่ได้เข้าตั้งแต่เช้าเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยผมบอกกันว่าผบ.ทบ.เขาชนไก่ดีมากเลย
ค่ะ
อืม
ดีมากๆเลย
ท่านชิดชนุพงศ์
ดีมากๆเลย
ท่านชิดชนุพงศ์
ผมขอกราบพระคุณเลย
ท่านชิดชนุพงศ์แล้วก็ท่านผู้ว่าจังหวัดกาญจนบุรีโคตรน่ารักเลยค่ะแล้วก็ท่านชิดชนุพงศ์สุดยอดมากนะคะ
ดีมากๆเลย ตอนนี้เข้าที่พวกคนป่วยเหล่านี้ได้คนที่มาเดือดร้อนได้กินเนี่ยได้จากพวกท่านเหล่านี้ นะ คือแล้วมึงจะมาสกปรกต่อ คือมันไม่ใช่เฮียมึงมีเงินเดือนแดกมึงไม่พอเหรอ แล้วเมียน้อยมีหายเฮียอะไรกัน ไอ้สัตว์
โอ้ฟังนี้แล้วมัน
เฮีย
ฟังแล้วมันทุเรศหมด
คือ มึงทุเรศมากแล้วอ่ะ
อืม
ไอ้หาคนก็มีความทุกข์อยู่แล้วแล้วมึงมาหาแดกคนเนี้ยผู้การร้อยเอ็ดฟังด้วย ผู้การกาฬสินธุ์ฟังด้วยเพราะสองจังหวัดเนี่ยเยอะมากที่สุด
อืม
เข้าใจ ไอ้หาคนบางคนนอนอยู่ในมุ้งมึงก็ไปเอามาคนบางคนมีเรื่องกับชาวบ้านมึงก็เอามาแล้วมันเกี่ยวกับยาเสพติดหาพ่อมึงหน่อยไว้สัตว์ เนี่ย
ขนลุก
ท่านสุวัฒน์แย่งยศสุขครับท่านผบ.ตร.ครับท่านเคยพูดว่า ท่านเคยว่านิ้วไหน มันเสียไม่ดีหรือเสีย
ไม่ดี ครับ
ท่านตัดทิ้งท่านครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจและอส.เยอะแยะ ท่านย่อมรู้ว่า อยู่จุดไหน นะอยู่จุดไหนท่านรู้ท่านย่อมรู้ดีแก่ใจตอนนี้ ท่านตัดเถอะครับ ลูกเมียไม่มีแดกก็ช่างหีแม่มันครับแต่ไอ้คนเหล่านี้เขาต้องเดือดร้อนเพราะพฤติกรรมของพวกคุณนะครับ ไอ้นี้ เขาไม่ถึงขั้นสารวัตรโจ้หรอกแต่มันตายทั้งเป็นหนักกว่าสารวัตรโจ้อีกนะ
อืม
ผมบอกแล้วสารวัตรโจ้แค่คุมถุงดำแต่ไอ้นี่มันคุมทุกอย่าง
อืม
ไอ้สัตว์ให้คนแดกข้าวมื้อเดียวกินกับมะละกอต้ม มึงใช้คนหรือว่าไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูก็จะไปวัดเอกจะไปทวงเงินจะทวงมือถือ
อืม มึงเอาของเขาไปอ่ะ
กูจะไปทวงทุกอย่างคืน
เยี่ยมมาก ฟังแล้วหดหู่มาก
นะเดี๋ยวกูลงพื้นที่แน่แล้วกูก็จะไปที่สภ.ด่านมะขามเตี้ยด้วย กูก็อยากรู้ว่าตำรวจที่เนี่ยเป็นช่างประปาหรือว่าวางบ้านอย่างเดียวเมื่อวานไอ้เหี้ยไอ้นั่นมันป่วนมึงไม่ทำเหี้ยอะไรกันเลยอ่ะ ฮะ ถ้ามึงเป็นช่างประปามึงไปสมัครประปาภูมิภาคนู่นมึงแล้วเป็นตำรวจ
เยี่ยจริงบอกตรงนะ หมอปลาไม่เคยร้องไห้หมอปลาไม่เคยร้องไห้พี่น้อง หมอปลาไม่เคยร้องไห้กับเคสนี้นะฮะ ร้องไห้เลยหมอปลาเมื่อวานตอนที่เข้าไป เห็นแล้วสภาพคนน่ะ กำลังจะบอกว่าไอ้เหี้ยนี่คือคนนะเว้ย เขาไม่ใช่สัตว์นะเว้ย ทุกคนมาสภาพผิวหนังดีหมดนะครับ ทุกคนมาสภาพผิวหนังดีหมด ดีหมดทุกอย่างนะครับแค่เขาติดยาเสพติด ก็มึงเอาเขามาบำบัดดิมึงเอาเงินเขา มึงเอาเงินเขาแลกเข้าโดน10,000แลกเข้าเล่าก็บอยฝังแลกเข้ายังไง คุณเข้าไปคุณเสียเท่าไหร่ แป๊บนึงแป๊บนึง
พระทำอะไรนั้น กินเหล้าพระกินเหล้าอยู่ที่
ที่บ้านครับบ้านเพื่อน
สภ. อะไร
ทำเนินครับ
สภ.ดำเนินฟังด้วยมึงก็มี อยู่ตรงนั้นด้วยมึงฟังกูนะ
ครับ
กูพูดคดีพวกมึงไม่ได้ไรสัตว์
อืม
พระทำอะไรอยู่
ผมกินเหล้ากับเพื่อนอยู่ครับ
กินเหล้ากับเพื่อนแล้วเขาไปล็อกเลย
ครับรับมานี่ครับ
นี่มารอบสอง
ครับรอบแรกผมอยู่3 ปี 7 เดือนครับ ล้างโตทุกวันเลยครับล้างโต
แล้วนี่โดนตีตรงไหน
คนปีที่หลังที่
ใครตี
พักเกษมครับ
ไอ้กระแสม มันเป็นพระหรือเป็นเหี้ยวะไอ้ตัวเนี้ยมันตีพระ มันตีเราทำไมอ่ะ
ผมบอกมารอบสองต้องโดนตีครับไม่เจ็บไม่ยากต้อง
ไอ้ตัวไหนว่ากระแสมา
รองเจ้าวาด รองเจ้าว่า
ไอ้รองเจ้าวาด
ไอ้ที่คุยกับพี่ป่ะ
ไอ้สัตว์มันเป็นพระเหรอวะกูอยากเจอว่ะเดี๋ยวกูไป
อืม
เดี๋ยวกูไปกูไม่นับถือมึงเป็นพระ
อืม
กูว่าศีลกูมากมากกว่ามึงด้วย
ยิงใส่ตาผมครับ
เอาอะไรยิง
หนังกระติกยิง
เอาอะไรยิงตา ไอ้กระแสนี่นะ
ไอ้แสบครับ
ไอ้แสมไอ้สัตว์
แต่ผมยอมพันนะ ไหนมา